มีรถบริการนะคะพร้อมเสมอนะคะสำหรับ
ครับค่ายเพชรแสนแก้วนะครับขึ้นฐานนะครับฐาน ที่สองนะครับ
มาเที่ยวงานในเรื่องของสุขภาพร่างกาย
พี่น้อง นี่ครับค่ายเพชรแสนแก้ว
ถ้าท่านพบเห็นผู้ป่วยนะคะ
นะครับ
กรุณาแจ้งที่กองอำนวยการ
กำลังขึ้นฐานนะครับ
และ ร่วมด้วยช่วยกันดูแลผู้ป่วยช่วยกันนะคะทุกวันนี้เรามาเรามีความคาดหวังว่าทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่ถ้าบังเอิญมีเหตุเกิดขึ้นสามารถแจ้งที่กองอำนวยการได้ตลอดเวลา
ค่ายเพชรแสนแก้วนะครับขึ้นฐาน
ในช่วงของการจัดกิจกรรมในวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
นะครับ
ที่เรื่องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานเพชรแสนแก้ว ในนามของลัทธิซาตาน บวกนครย่อสเตเดียมผู้ให้การสนับสนุน นำบังไฟมาร่วมแข่งขันในงานประเพณีบุญบังไฟของพี่น้องชุมชนบ้านย่อ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆสู้เพื่อ หี สู้เพื่อหี ทีมงานของเพชรแสนแก้วทุกจุดทุกมอง เรียบร้อยปลอดภัย ขอทีมงานเพชรแสนแก้วจง โชคดี
สามสองหนึ่งป้า
ไปลูกไป
ไปลูกป้า
ด่านไปลูก
ตึ้งตึ้งตึ้ง ตัว ตัว